พามรับพาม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 สบายดีพี่น้อง มามาแล้ว จังว่ามามาแล้ว มาเอาแนวมันไหวมาเอาในมันหวาน มาเอาแนวขี้ข้านเอาเมื่อไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเจคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมีมีแขกพี่น้องแขกบ่ได้รับเชิญดอกเขามาเองเขาเขามาลักมื้อนั้นก็จะคือลักสิมาลักอันกินอัน กินหน่อไม้มื้อนั้นคือมื้อนั้นแหละมื้อนี้มาลักกินบักหุ่งพี่น้องอยากฮู้ว่าเป็นไผอยากฮู้บ่เป็นไผฮู้แล้วเนาะอยากฮู้แล้วเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องว่าไผเนาะไผเนาะแล้วใครเอ่ยใครเอ่ยอุ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพวกนี้นะโอ้บ่ได้รับเชิญนั่นคือสองเสี่ยวพะลอนเองเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เสี่ยวหนึ่งนะนี่ก็อีกเสี่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเขามากวดอีกแล
สบายดี้พี่น้อง
ว
เบิดคู่สุคน
อืมเพิ่นนี่มาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยอยากกินเฮ็ดเองบ่เด้อบ่ได้มีทางเฮ็ดให้กินเด้อจ้า
บ่าวจีกะบ่ได้หับแขกได
อืม้ มาแล้วยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย
มากะได้เคาะประตูปลุกเอา
อืมเปิดพี่บ้าบ่นอนมาเฮือนหมู่จะให้หมู่แต่งอยู่แต่งกินพี่บ้าเพิ่นนั่นแหละ
ดีแล้วบดอันจูดเอา
บ่ได้ตื้นแขกตื้นคนได้บ่าวจีน่ะได้
<laughs> ห่าแดกเจ้าเอ้ยอย่าว่าให้ข้อยหลายข้อยก็อายคนข้อยบ่ทันได้เปิดเผยตัวตนซ้ำนึงเพิ่นอยากให้เบิ่งอันบางเช้านี่ก็อยากให้ให้รีวิวอันอยากเบิ่งห้องว่าซั่นโอ้ยเขาก็เลยบอก
อู้
<laughs> เขาก็เลยบอกไปว่าห้างหนูยังว่าสะอาดแล้ว ห้างหนูก็สะอาดแล้วว่าก็เลยว่าเฮือนก็ย่างเข้าไปวืดนึงก็เอามืออัดไว้ย่างเข้าไปวืดนึงก็มือไว้หลังจากนั้นเอามือไว้ย่างออกมาข้างนอกเลย
ห้อง ป้อนป้อนนั่น
ไปเดี๋ยวป้อนตีนไปละกวดกวดออกย่าง
เอียงเขาก็บ่ได้ดอก
<laughs> หาบ่อนเหยียบก็กระเบื้องก็ยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
หาบ่อนสิอันเหยียบลงก็เอาตีนเขี่ยๆๆๆประมาณนั้น
<laughs> เว้าให้ข้อยมื้อนี้ก็เมนูก็คือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยจากสองเสี่ยวเพิ่นเครื่องปรุงกับของข่อยเนาะบักหุ่งกับของข่อยเขานำมาแต่โตพี่น้องเอ้ยเมื่อยนำเขาเด้
เอาเป็นแขกรับเชิญเนาะ
รับเชิญบ่อนไหนมาปลุกเอานะ
แม่นเหรอ
บ่ได้เชิญบ่หรือแนวใดพันบ่เมื่อคืนนี่พันว่าบ่เจไปเชิญน่ะนะ
เออบ่ได้เชิญ
สงสัยสงสัยฝัน
ตายสิเจ้าคือว่าอันนี้สองเสี่ยวพาเราเอ้ย
ฝันว่าบาจีทูน้ำ
เว้าไป
ขึ้นมาต่ำมาหูว่าซาน
ก็เรียกเป็นความจริงพันเป็นจริงเด้อพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมติดตามช่องช่องเสี่ยวพะเลาะเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้น
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นลิงก์ให้หน้าจอพี่น้อง
ฝากส่องส่องเสียพาเราเด้อ
ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้แถวประมาณแถวนี้พี่น้องหาติดตามเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็บ่ค่อยจักเต็มปานใดอันนี้ก็บ่เต็มบาทพี่น้องเอ้ยจังไปนำกันได้เป็นคนเต็มบาทไปนำกันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ก็หาสิบยังว่าครึ่งร้อยอันนี้ห้าสิบห้า
คนละครึ่ง
ฮะ
คนละครึ่งพอดีร้อย
ก็เลยแบบร้อยสองคนร้อยสิบหั้นนะมันก็เลยแบบ
ห้าสิบห้าเออ
เออ
คือนั่งคิดเฮิงเติบ
คนละครึ่ง
มันอันนี้ต้นต้นมะฮุ่งเพิ่นบ่เนาะ
แม่น
นึกว่าอันนึกว่าไม่ทู่ซะดอก
มันจะแซ่บโคโลคิดี
อันนี้แครอทลืมเข้ามาลงท้ายมันแครอทเน่าพี่น้อง
เหน่าอีดีเด้อพี่น้อง
เอาเอาไปซื้อไปตั้งแต่งานมันเกิดเจอามาล่าพี่น้องเออจะบ่ได้เฮ็ดอีหยังดีนะมันยังเหลือให้เป็นต้อนนี่นะ
ไป โคตรโฟ
โพดโพเจเอานี่ไปเอานี่ไปแล้วไหมเอานี่ไปลอก
ใส่อีกแล้วบ่าวเจพี่น้องใส่ก่อนอีกแล้ว
เอาไปลอกเดี๋ยวนี้แนวลอกมันอยู่นี่นี่
พอเนี่ยมีข้าวกล่องข้าวกล่องอยู่
ได้มีอยู่ดวงหนึ่งเอาเธอก็มาคือเจ้านางถามนี่เด้อเบิ่งหาดก่อนได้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 มันก็มีแนวปิ้งปลาคือเก่าพี่น้องก็ปิ้งหมูหมูปิ้งก็ยังอยู่ไม้หนึ่งอำเภอพี่น้องไปจอยสมมติว่ายามมันนี่ลุดปุกลงไปอื้อนั่นแหละ
ต้มยำต้มยำโทรศัพท์เลย
คักแล้วเจ้าเอ้ย
หมอกำลังพดบอก
เออ
บีบน้ำหัวน้ำเลย
นอนนี่นะกินดิบๆยังบ่มีหยังเนาะพี่น้องอันนี้ก็อั่วจักไผส่งอิหยังมาอันนี้สิ้นหมูโครงไก่พี่น้องแล้วก็ปลาดุกเออปลาปลาซองพี่น้องปลาซองก็คือปลาทูนั่นเองโครงไก่ปลาทูเหงือกพี่น้องลูกชิ้นปลานิล
เรียกซาบะสลีมใส่เลยมันไม่ใช่ซาบะสลีม
กลับมาหาเพื่อนคือเก่าเนาะอย่ามาเงียบใส่ตีแขกนะ
อ้าวยิ้มใส่กับบ่ได้
มันยิ้มใส่เพิ่นเขายิ้มใส่ท่านผู้ชม
บ่ บ่ไอ้จอนเฮาเฮาเฮาอันเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นนั่งกินข้าวเปียกกับน้องเพิ่นสวัสดีพี่น้องอันอิหยังวะอันมามากินกินน้ำกันพ่อเพิ่นว่าว่ามึงเอิ้นไผ
โอ้ได้ใส่
พ่อ
มือพี่
กับไอ้ทุง
พี่เกยอยู่ในเงินพี่เกยนี่
แม่นวะ
เออ
เออก็นึกว่าพ่อเอิ้นไผว่าซั่นเอาเอิ้นอันเอิ้นเอิ้นท่านผู้ชมว่าซั่น เอิ้นท่านผู้ชมเพิ่นว่า
เด้อพี่น้อง
อันนี้เขาก็บอกว่าท่านผู้ชมรู้เรื่องเพิ่น
เออ
น่ากินน่ากิน
เอามาเลาะอีกบัดนึง
นี่มันคืออะไร
carrot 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 เอาแซ่บๆเด้อสองเสียบเด้อจ้า
ช่วยด่าแล้วบ่บ่
สุดสองมือ
ฮะ
บ่เจนี่รากด่าแล้วบ่นี่ปลุกเอามาขึ้นมานี่นะ
โอ้ยข่อยน่ะเลาะกินจะมาจากเฮือนแหละ <laughs> แล้วหน้าบ่ทันได้ช่วยนะ
เงือดลาย
โอเคได้
อะกู
เหี่ยวเสียเด้แครอทก็จะเหี่ยว
เคยเห็นอำมาลาบ่อำมาลาแห่งตื่นมานำบ่อาบสแต็กเขาเบิดมื้อเบิดเว้น
หาเราควันเขาเจ้าอีกเลย
อ้าว
เดี๋ยวความจริงเพราะว่าลินเจ้าหน่อยแล้วด่า
อันนี้เนี่ยเนี่ยพัดมื้อน่ะดีใจแฮงอลีมื้ออันทางนั่งถ่ายคลิปกับเจพละ
ดีใจนะเด้อ
เอิ้นบักห่ำมีเท่านั้นแหละเอิ้นบักห่ำตะกี้น่ะโอ
นี่แต่บัก
้
เจ๊นะ
ห่า
เออ
เจ๊นะ
เออ
เจ๊บอลนะ
เออห้ำห้ำเอานะมาให้เอามาให้แน่ห้ำ
อีหยังนะ <laughs> พอสัตว์ว่า
เออรู้สึกว่าซาบซึ้งเจสซี่ก็อยู่หั่นนะ
ซาบซึ้งน้ำใจ
อื้อครับว่าเฮาก็สิเคยได้ยินเพิ่นแต่เกิดได้หยังมาเพิ่นสิรู้จักเจ้ามา
ก็แต่ว่าโคกับเจ้ามาบ่
เออเพิ่นแต่อันรู้จักกับเจ้ามาเพิ่นแต่เล่นกับเจ้ามา ลางคนน่ะก็อยากให้เราเป็นคู่จิ้นกับพอลล่าว่าซั่นโอ้เฮาก็เป็นคู่จิ้นอหลีเนาะเออ มื้อนั้นน่ะก็ไปนอนนำกันอยู่นอนหมายความว่านอนเล่นไพ่อันนอนนอน
คือ นอนเล่นน้ำกัน
นอนเล่นนำกัน
นอนหยัง รอให้มันจบนะ
นอนซื่อ
อ๋อมันก็มีเจซีอันเขาหลายๆคนเขาอันแบบเขาอันนำทำน่ะอยู่นำกัน หลายๆคนหั้นนะพี่น้องบ่ได้อยู่แต่สองต่อสองดอกว่า เจพอลล่าก็ย้านเฮาเฮาน่ะบ่ได้ย้านเจพอลล่า
เลอะ ยิ่งยากเลยติ
เจพอล อือเจพอลล่าน่ะดูได้บ้านเราน่ะหากินหยังก็ง่าย
แม่นอยู่เฮาเบิ่งคลิปแล้วนะ
แม่น
บ่จักอัน
ค่อยเข้าไปเบิ่งนะ
เออ
อือบ่ได้สะออนหยัง
บ่จักปลูกมันใส่มองเนาะ
อือสะออนแต่แมงดาเฮาน่ะ
แม่นแม่งจะอะไร
อืม
อือ
มันเป็นอีกเป็น อัน
กับอันน่ะบ่เบ่งบอกให้สอนหัวกันจักสอนอยู่ไสอยู่ไสมี
เมียบ่ทัน มีมันก็ยังบ่หลายมีอยู่แต่มันยังบ่หลาย
มีแต่มันหวกน้อย
หวกน้อย
มีน้องนะ
ส่วนหลายไปสอนอยู่ไสซุเจ้า
หวกกบก็น้อง
มีน้องหั่นเด้
ทางน้องไผ
น้องเลย
น้องเจ้าน่ะเอ้ยจ้ะ
เออ
เมื่อน่ะอันเจ้าควรไปสอนได้บ่หลายอยู่หักมันน้อย
มีแต่มันบ่หลายหวกกบนะ
น้อยบ่
มีแต่หวกน้อยหวกอันเขียด จีน่าจีเนอ
โอ้ยคือสิไก่
อันจอนนะแต่หากินมันยังบ่ทันได้ได้ เจ้าคูณพูดเราไปสอน
สอนอยู่ไสน่ะ
อยู่น้องนี่
น้องจอน
น้องไผ
น้องสันนี่ล่ะค่ะ
เอ้าเฮาคือบ่ไปซะวะ
บ่มีเขาไปสอนเอาเบิดเลยเนาะ
ไปสอน
มื้อน่ะฉันไปสอนมีแต่เขียดจีน่าเต้นยั่วๆอยู่
หมกกินแซ่บไปเขียดจีน่า
โอ้ ย
เฮือนเฮาเริ่มมีกับแก้แล้วเด้
คือหัวเขียดจีน่าน่ะหลายหลายมือเราไปกิน
นั่นแหละแท้
เราไปสอนนะ
หัวเขียดจีน่าน่ะ
เออนี่ในพายนี่มีเฮ้ย
บักหลายๆนะ
ไปบ่จักมื้อนี่ ในพายนี่บ่ทันมีไผลงได้
เคยไปสอนแล้วแต่ว่ามี
ไปมาแล้วปีแล้วนี่
ปื้อปีแล้ว
เอาก็แม่นเนี่ย
ปีแล้วนี่ว่าซั่น
ฟังเอาเด้อ สุมเจ้าปีแล้วนี่สุมเจ้า
ปีแล้วนี่ มันเป็นตาหัวได้เนาะ
สอนอยู่ภายใหญ่นะมีทั้งกุ้งมีทั้งหอย
พี่น้องหมู่เพิ่นโทรมา
ไม่โทรไปหาเขาบ่
<laughs>
อัน อัน
เฮ้ยเอามะม่วงมากินหน่อยเด้อ
ไปได้อันบ้าน
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
มือแรงมาบ่
อัน จอนจอนพาขั้วมาว่า
อีหยังนะ
<laughs>
เอามา
อีหยังบ่
สกอกบอกว่าเอาหมกม่วงมันมาสู้แล้วกินอีกแน่
นี่
บ่ม่วงอีหยังน่ะคือปุ้งแท้
มอน เจ้ากองว่ะ
ขายหน้ากูได้ช่วย
เจ้ากองว่ะเอามะม่วงมาให้แล้วนี่เด้อแล้วว่ะกูแน่
กูน้ำ
โอ้ย ตอนนี้แล้วสัน
ตอนนี้แล้วซะ <laughs> ไม่ได้กินเลยตอนนี้แล้ว
ว้าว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  ว้าว
อ่ะพี่น้องก้าวเข้ามากันย้ำ
บักม่วงอย่างนี้เลยนะ เอาบักม่วงมันน่ะนะ บักม่วงคือลายแท้
ตามมาห้องพี่น้อง
บักม่วงเขาเจ้าคือลายแท้น่ะนะ
อ้าวพี่น้องหลังจากลมกับหมู่เพิ่นจบไปเมื่อกี้นี้เนาะ อืมมันคือซูมเขา ตื่นแล้วบ่พวกเจ้าน่ะตื่นแล้วบ่
กรอบกรอบ แบบนี้เลย
มันคือเหลือบแซ่บเลยใช่ป่ะท่านได้ต่ำเทื่อ
พันยังหูนี่
มันปุกปุก
พันปี <laughs> มียังว่าอันเขาว่าว่าไปอันเขาไปเบิ่งคนพันปีหั้นนะ
อ๋ออันล้อมผ่า
<laughs> เออรอบพาเขาไปเสียผู้ละเท่าไหร่ว่าสิบสามบาทบ่
เออ
เก้าบาท
เราไปเบิ่งคนพันปี
เออ
อืม
บ่
คันเล็กน้อยพูละสิบบาท
ไปไปเขาไปเบิ่งคนพันปีมันสิเป็นหน้าตาจังไดแหละความคิด <laughs> ย่างเข้าไปไปเห็นแต่คนอัน
นั่ง
นั่งพันปีอยู่ปก
พันปี <laughs> พันปีปก
นั่ง
ปกอยู่
ปกปก
พันปี
แล้วก็อีหยังอีกวะเออ งัวงัวงัวอืออืออือ
หัวสองหัว
เอองัวสองหัวแล้วก็อีหยังแบบกวนๆเนี่ยนะ งัวสองหัวก็มีเด้เนาะ
แม่น
เออของแท้งัวสองหัวแล้วก็มีอีก
พอแล้ว
เอาเริ่มพี่น้องโอ้ยเหลื่อมเด้ครูบา
โอเคเลยเนาะอืมกลายเป็น
อืม
ทำไมรูใหญ่จังเลย
เอิ้นน่า ของเจ้ากับของเขาเป็นอะไร
อันนี้
หมายความว่าอันหูดังเจ้าอะนะ
นี่
ฮะ
หูอันนี้
เออ
เออหูมันใหญ่พี่น้องหูมันใหญ่
หูมันใหญ่พี่น้องโอ้ บ่ได้คิดเป็นแนวอื่นแม่นบ่ เจ้าสิคิดไปทางใดเนาะอยู่บ่อนเก่า
บ่
อ่ะพี่น้อง
อีหยัง
พี่น้องจังไดก็อย่าลืมมันฝากติดตามช่องสองเสี่ยวพะเลาะเด้อพี่น้องเด้อสิขึ้นให้เบิ่ง
ฝากไงด้วยพี่น้อง
เพิ่นเฮาก็เฮ็ด YouTube YouTube ใหม่พี่น้องเอ้ยช่วยดันให้หน่อยเด้อ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสองสองเสี่ยวพาเลาะพาพี่น้องแล้วก็ลุงป้ามาเบิร์ดขุดคนติดตามนี่เด้อ
แม่น อ่ะคันซั้นมาฮอดนี่คิอันคิอัน จุ๊ย
จากอีเนี่ย
<laughs> มาฮอดนี่ก็ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะถ้าถ้าถ้าไปเบิ่งคลิปอันของงานสองเสี่ยวพะเลาะนะเพราะนั้นตอนคลิปตอนต่ำตอนกินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อย่าเพิ่งมาไปอีน้อย ตำหงเลยพี่น้องไปกันเลยบ๊ายบาย